เป็นไดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาพุ่นน่ะ อยู่ DENMARK ก็ได้หากินจนได้ละไข่เป็ดพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไข่เป็ดจ้าไข่เป็ด ได้กินสมใจอยาก บ่แม่นอันนี้รอบที่สามเด้อจ้ะจะไปเอามา เอ้ยรอบที่สองบอกผิดรอบแรกอันพ่อลุงก็มาให้เนาะ รอบสองเจ้าของไปเอาเอง รอบสามไปเอามาเลยพุ่น ลูกบักใหญ่บักเตนั่น ไข่เป็ด หน่วยใหญ่คัก สุดยอดเลย ใหม่ๆสดๆ เปิดท้ายขายไข่เป็ด <laughs> มาถึงบ้าน ลงมือทำกับข้าวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผัดกะเพราฝรั่ง เรากินได้เด้อจ้ะเราบ่เผ็ด เผ็ดบ่พุ่นน่ะ ว่าสิเอาไข่เป็ดมาทอดจ้ะคือส่งขาด นะ หุงข้าวใส่หม้อน้อยจ้ะหุงใส่หม้อใหญ่ กินบ่หมดเอาถิ้มเสียดายข้าวเฮ็ดนาบ่เป็น หอมแล้วหอมแล้ว นะอันนี้เห็ดซื้อมาจากร้านเวียดนามแล้วจ้ะใบกะเพราซื้อมาจากร้านเวียดนาม หอมแดงหอมหัวใหญ่บ่มีก็เลยใส่หอมแดงแทน ปลาหมึกกุ้ง เนื้อบดจ้ะอันนี้พริกหยวกนะจ๊ะเนาะ มา ผัดกะเพรารวมมิตรจ้า นี่ใส่ลงไปเลย นะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลย เครื่องของเรา จักหน่อยแน่ มันสีน่าจะเนาะ กุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปเลย ชิ้นใหญ่บ่บัดนี้ ลงไปเลยจ้า สวยงามสุดยอดเลย ใส่รสดีลงไปเลยจ้า น้ำตาล ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แม็กกี้ ก็ สวีทซอสของเรา ไก่ บ่ค่อยเผ็ดจ้ะ พริกอันบ่ค่อยเผ็ด อ่ะ อันพริกสดใส่ลงไปเลย บ่แม่นถั่วฝักยาวเลยจ้ะ พริกเขียว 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 น่ะ มักคักได้จิตกับผัดกะเพรานี่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บปะจ้า ใส่ใบกะเพราไปข้างบนอีกจักหน่อย ใส่ลงไปหมดเลย มันบ่แม่นอาหารสิ้นคิดบ่แม่นเมนูสิ้นคิดเด้อพ่อแม่พี่น้องกว่าสิได้กินนี่มันยากอยู่เด้ แม่นอยู่เมืองไทยก็ว่าเมนูสิ้นคิดว่าแม่เอ้ยซื้อกินเองเนาะจ้ะเนาะอายุตีอยู่นี่ตีเมืองนอกนี่ตี ว่าสิไปซื้อเครื่องมาได้กว่าสิมาจัดมาแต่งกว่าสิมาผัด มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ออยู่เมืองนอก บ่คือบ้านเฮานะ อยากกินหยังหนึ่ง อ้าวย่างไปปากซอยซื้อกินโลด ไปจ้ะ เลิศบ่พุ่น เฮ้ย เลิศจริงๆเลิศจริงๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะเอาแล้วจ้ะสุกแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นไงพุ่น เลิศบ่จ้ะ เมนูผัดกะเพราน้ำเยอะๆราดข้าวแซ่บๆปรุงทีเดียวบ่ต้องปรุงลำไรสุกแล้วจ้ะปิดเตาเลยทางนี้ มาจ้ะ เด้อผัดกะเพราไปราดข้าวแล้วจ้ะเด้อคุณบ่ เอาผัดกะเพราไปราดข้าวแล้วจ้ะเด้อ เสร็จเรียบร้อย จบ